สวัสดีค่ะเมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการถักกระเป๋าโครเชต์วายูพื้นฐานรหัส MA010 EP นี้จะเป็น EP 3 หลังจากที่เราถัก ลายกระเป๋าที่เป็นลายซิกแซกสลับสี วัดตั้งแต่มุมตรงนี้นะคะ ตรงจุดเริ่มต้นของลาย จนถึงตรงปากกระเป๋า ต้นแบบ ความสูงตรงนี้ได้10นิ้ว พอได้10นิ้วเสร็จแล้วเราจะปิดลายซิกแซก โดยถักสีครีมวน2รอบ หลังจากวน2รอบเสร็จแล้วเราจะมาแบ่งเพื่อทำตัวหูรูด หลังจากที่ได้หูรูดเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักสีครีมสูงขึ้นมา ให้วัดตั้งแต่ตรงจุดเริ่มต้นตัวนี้ ขึ้นมาจนถึงปากกระเป๋าจะได้ทั้งหมด12นิ้วค่ะ ทีนี้เรามาดูลาย ตรงนี้เป็นลายของปากกระเป๋าที่เราถักมาตั้งแต่แรก ถ้าเราจะปิด ลายที่เป็นสีม่วง ตรงนี้เราสามารถตัดไหมได้เลย ตัดไหมแล้วเราก็ถักเก็บซ่อนไป ปากกระเป๋าเราจะใช้สีครีมสีเดียว จุดเริ่มต้นกับสิ้นสุดก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เราเลื่อน marker มา ถักลายเดิม ปิดสีม่วงมาด้วยนะ โดยที่ไม่ต้องเกี่ยวสีม่วงขึ้นมาค่ะ ถักวนรอบ ด้วยสีครีม เวลาถัก ลายกระเป๋านะคะ หัวเข็มใหญ่ๆเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ ตัวปากกระเป๋าไม่อยู่ตัวแล้วก็เสียทรง ถักด้วยลายเดิมตรงนี้ค่ะ วน2รอบ ต่อไปเรามาดูวิธีการแบ่ง จำนวนหูเพื่อที่จะทำตัวสายรูดรอบปากกระเป๋า ปากกระเป๋านะคะ ถ้านับจำนวนหลักตรงนี้ ตรงที่วนวงกลม ต้นแบบจะขึ้น160นับจำนวนตัวที่เป็นช่องที่เราจะเว้นให้เชือกตัวนี้ผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 160 หาร 8 จะได้20ห่วง นั่นแสดงว่าพอ20ห่วง เราจะใส่เว้นครั้งหนึ่ง20ห่วงนะคะ ตรงกลางตรงนี้จะได้19เรามาดูวิธีแบ่งค่ะ แล้วเวลาร้อยเราจะร้อยแบบนี้ อันนี้เป็นด้านหน้ากระเป๋า ร้อยเข้ามา วนออกข้างนอกเข้าข้างใน แบบนี้นะคะ วิธีแบ่งงานให้เราใช้ marker ทั้งหมด8ตัว หรือถ้าไม่มี marker จะใช้เป็นไหมต่างสีก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด เวลาเรานับนะคะ จุดตรงนี้ เวลาถักเสร็จแล้ว เราจะซ่อนมันไว้ จุดที่เป็นเชื่อมต่อค่ะเราจะซ่อนอยู่ด้านข้างเพราะฉะนั้นห่วงแรก เริ่มตรงนี้ค่ะ นับเลยมา ประมาณ5 ถึง 6แล้วนับห่วงนี้เป็นห่วงที่1 marker จะใส่ตรงที่เป็นห่วงที่1เสมอเวลานับนะคะห่วงนี้เป็นห่วงที่1แล้วนับมา1 ถึง 20จะอยู่ตรงนี้ เป็นชุดแรกชุดที่2เราใส่ห่วงที่1นับตรงที่เราใส่ marker นี้เป็นห่วงที่1นับมา20ห่วง ใส่ marker ตัวที่3ตรงนี้เป็นห่วงที่1นับมา20 marker สีฟ้าเป็นตัวที่1นับมา20ถึงตรงนี้ ใส่ marker เป็นตัวที่1นับรวมถึง20นับรวมตัว marker ตัวนี้นับเป็นตัวที่1นะตัวที่20จะอยู่ตรงนี้ อันต่อไปเป็นตัวที่1นับมา20แล้วนับต่อค่ะอันนี้เป็นตัวที่1ตัวที่20ใส่ตัวนี้เป็นตัวที่1แล้วมันจะเหลือ นับตัวนี้เป็นตัวที่1มันจะมาชนตรงก่อน marker ตัวนี้พอดีถ้าปากกระเป๋าเราถักด้วย160มาตั้งแต่แรก เรามาดูวิธีทำช่อง8จุดนะคะที่จะใช้ให้เชือกร้อยผ่าน ถ้าเราถักมาตรงที่ยังไม่มีการ ใส่ marker เรายังถักปกติ ถักวนมาค่ะ marker ตัวเขียวตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด marker เราจะใส่แบบนี้เลยนะ นะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งเลย เพื่อให้รู้ว่า หลักนี้ที่เราจะข้าม เวลาเราข้ามข้างบนเป็นโซ่หนึ่ง ข้ามหลักนี้ มาหลักถัดไป มันจะเป็นช่องค่ะ แล้วที่เหลือเราก็ถักลายปกติ เวลาถักลายที่ถักค่อนข้างแน่น กระเป๋าจะอยู่ทรงถ้าเราถักเบามือและหลวมมันจะทำให้กระเป๋าเสียทรงค่ะ เราถักวนไปจนไปถึงตรงจุด marker แล้วเราก็ข้ามทั้งหมดที่ทำไว้รูจะมีทั้งหมด8รูค่ะ ใช้ดันหัวเข็มนะจะถักง่าย ปากกระเป๋าจะถักด้วยเส้นเดียวค่ะไม่เล่นสี เราถักมาเรื่อยๆจนมาถึงตรง marker นะคะถึงตรงจุด marker คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ข้าม แล้วก็ลงหลักถัดไป งานมันจะออกมาเป็นช่องแบบนี้ เพื่อให้เชือกที่เราถัก ร้อยปากกระเป๋ามันสามารถลอดผ่านได้ เราจะถักวนรอบ และเว้นตรงช่องที่เราใส่ marker งานออกมาจะเป็นรูแบบนี้ เพื่อให้เราใส่สายรูด หลังจากที่เราถักได้จนครบทั้งหมด8จุด เรามาดูความยาวของสายรูดค่ะ วิธีหาความยาวของสายรูด ด้านนี้นะ เราจะเอาซ่อนไว้ด้านข้าง เวลารูดมันจะพับเข้าไปแบบนี้ ถ้าเราให้ด้านนี้เป็นด้านหน้า เวลาใส่สายนะ หาความยาวมันจะใส่เข้าไปตรงนี้ก่อน ให้ด้านนี้เป็นด้านหน้านะ เนี่ยแทงเข้าไปก่อน แทงเข้าไป พอถึงจุดนี้ ย้อนออกมา 2นะ อันที่3แทงเข้าไปแบบนี้ค่ะ เส้นจะโยงอยู่ข้างนอก มันจะสลับฟันปลา เส้นอยู่ข้างใน เส้นคือเส้นนี้นะ แล้วก็วนออกไป เส้นอยู่ข้างนอก แทงตรงรูที่เราเว้น ข้างใน แทงมาถึงตรงจุดสีฟ้า เข้ามา จุดสีเขียว แล้วเส้นมันจะออกมาคู่กันแบบนี้ วิธีหาความยาวของเส้นให้เราใช้ไหมตัวนี้ค่ะ ไหมธรรมดาเรานี่แหละวนรอบ แล้วเราก็ดูว่าหลังจากที่เรารูดเสร็จแล้วเนี่ย สายตัวนี้ เราจะเอาความยาวขนาดไหน ถ้าเราได้ความยาวตามต้องการ เราบอกว่าสายเรา ความยาวจะประมาณนี้ เราก็ตัดได้เลยค่ะ ตัดเพื่อที่จะเก็บเส้นนี้ไว้ไปวัดเป็นความยาวของสาย สายรูดกระเป๋าเราจะเหลือหางตรงนี้ไว้มัด เริ่มงานค่ะ เราจะถักโซ่สอง เหลือห่วงไว้ ดึงห่วงออกมาค่ะ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ปลดสองห่วง แล้วถักย้อน เบี่ยงไหมเส้นนี้ไป หาเส้นแรกแล้วจะถักได้ง่าย ดึง ถักเส้นในสุด เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สาม เอามือดันค่ะ 1 2 3เราจะถักด้วยลายนี้จนได้ความยาวตามต้องการ พอเราถักไปได้สักพักนะคะ เอามือจับรูด งานเราจะกลายเป็นวงกลม ถักให้ได้ความยาวตามที่เราวัดไว้ค่ะ แล้ว EP ต่อไป EP 4 เราจะมาทำพู่ แล้วเราก็จะปิดงานตรงปากกระเป๋า เพื่อใส่สายรูด สิ่งที่ต้องทำต่อคือทำสายรูดให้ได้ ความยาวตามต้องการ แล้วพักงานไว้ ถักปากกระเป๋า จนได้ความสูงของกระเป๋า 12 นิ้วค่ะ แล้วเราจะมาประกอบชิ้นงานกัน เวลาเราปลดออก ระวังจะหลุดนะ ข้อมูลของกระเป๋าใบนี้ และช่องทางติดต่อติดตาม อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ